ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับอาจารย์ภู่ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับวันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับนอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดีมหาจักรมหาอุดราชาโชคเพื่อเสริมดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับสามารถที่จะสอบถามได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster นะครับเพียงแผ่นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนะครับประจำช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับปีพศสองห้าหกสี่นะครับแนวโน้มของดวงของคุณในช่วงจังหวะตอนนี้นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะฮะพอสมควรครับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนะครับณขณะนี้ฮะมันมีดาวอังคารครับนะโคจรมากุมจุดเกิดคุณณขณะนี้นะครับดาวอังคารเนี่ยนะฮะจริงๆในภาษาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยมันมีคำนิยามว่ากล้าแข็งขยันให้ทายดาวอังคารครับดาวอังคารเนี่ยนอกจากเป็นดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับความขยันความตั้งใจแล้วยังเป็นดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับการงานของคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่ามุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับความขยันนะฮะหรือความตั้งใจในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินของคุณนั้นอาจจะแบบไม่ได้ดั่งใจอ่ะเหมือนกับแบบสมมติหนึ่งนะขยันแต่งานไม่ได้ดั่งใจนะฮะ ถ้าสมมุติว่าไม่ขยันด้วยนะงานยิ่ง drop ลงนะฮะมากขึ้นกว่าเดิมไปด้วยในช่วงปัจจุบันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะจะต้องแบบมีพลังนะมากกว่าเดิมนะครับถึงทำงานอย่างบุกบั่นแล้วแต่มันยังไม่ได้ดีในช่วงนี้มันอาจจะมีมุมได้ดีในช่วงต่อไปต้องคิดแบบนี้นะนะทำวันนี้แล้วไปดีในอนาคตนะแต่บางสิ่งบางอย่างทำวันนี้นะและคิดว่าจะดีตอนนี้และมันไม่ได้ดั่งใจมันมีมุมแบบเซ็งหน่ายด้านชานะกับสิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นในหลักโหราศาสตร์อาจารย์มองว่านะฮะเราจะต้องมีความหวังนะในยุคที่เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้นะครับจะต้องอดทนนะต้องค่อยเป็นค่อยไปและมันจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นแต่อาจจะไม่ใช่ช่วงนี้เท่านั้นเองนะครับอีกมุมนึงเนี่ยในหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะฮะ หลายคนหลายท่านอาจจะมีจุดในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะครับหรือมีมุมในเรื่องเกี่ยวกับการ ทะเลาะนะกับหุ้นส่วนก็ได้เพราะดาวอังคารเป็นเรียงกับดาวเสาร์ในภาษาหมอดูเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะ ความหมายคือว่าอาจทะเลาะนะกับเจ้านายทะเลาะกับคู่ค้านะครับมีมุมของเซ็งกดดันอยากที่จะชิงลาออกและไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะไรแบบเนี้ยถ้าคุณคิดมีความคิดแบบนี้นะคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามทีคุณต้องมีแผนรองรับนะไม่ใช่แบบว่าทะเลาะกับใครปุ๊บแล้วออกเลยเปลี่ยนแปลงเลยนะเดี๋ยวมีสิทธิ์ที่จะตกงานยาวๆนะฮะเพราะฉะนั้นไม่แนะนำนะครับเพราะฉะนั้นคิดนะคิดแล้วก็ต้องคิดอีกคิดย้ำคิดย้ำทำนะฮะให้มากกว่าเดิมนะครับผมจะเป็นการดีครับณขณะนี้นะอ่ะถ้าคุณทนได้ ดาวการเงิน ของคนที่เกิดลัคนาราศีนี้ในหลักโหราศาสตร์เนี่ยช่วงครึ่งเดือนแรกมีตำแหน่งมีปัญหานะมันเป็นช่วงของการเก็บเงินนะมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการ save เงิน save ทองไว้นะฮะจะเป็นการดีครับ แต่ว่าถ้าเลยนะฮะหลังจากเข้าช่วงกลางเดือนกรกฎาคมไปแล้วเนี่ยดาวการเงินของคนที่เกิดลัคนาราศีนี้กรกฎนะครับจะมีตำแหน่งค่อยๆเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจะมีมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการหาเงินได้คึกคักนะฮะมากขึ้นมากกว่าเดิมมากกว่าช่วง ต้นเดือนนะฮะของช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎครับจะต้องอดทนนะในเรื่องเกี่ยวข้องกับการหาเงินหาทองหรือการใช้จ่ายที่มันนะชักหน้าไม่ถึงหลังนะชนไปชนมาในช่วงนี้นะครับแต่มันจะมีมุมของการคลี่คลายหรือมีมุมที่มัน balance เกิดขึ้นหลังจากช่วง นะกลางเดือน กรกฎาคมเป็นต้นไปครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับในส่วนนะฮะเรื่องของนะฮะชีวิตส่วนตัวล่ะเป็นอย่างไรบ้างในพื้นฐานดวงในเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวนะครับยังมีตำแหน่งที่จะมีปัญหาอยู่นะฮะเหตุผลในหลักโหราศาสตร์บ่งบอกว่าอะไรคือดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักในภาษาหมอดูตัวแทนค่าเนี่ยเขาเรียกดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับ มันมีดาวเสาร์ซึ่งมันเป็นดาวโทษทุกข์นะฮะเล็งกันอยู่หรือทำมุมกันอยู่ในช่วงอันนี้นะฮะศุกร์กับเสาร์เป็นเส้นศัตรูนะครับมุมมองในเรื่องเกี่ยวข้องกับครอบครัวอาจจะมีเรื่องจุกจิกไม่สบายใจกันนะฮะมุมมองในเรื่องเกี่ยวข้องกับสามีภรรยากันนะฮะมีมุมที่จะมีปัญหานะครับไม่เข้าอกเข้าใจกันในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ตามทีถ้ามันไม่ไม่แย่นะพื้นดวงเดิมของคุณไม่แย่นะรีบปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับแต่ถ้าใครก็ตามทีพื้นดวงเดิมนั้นแย่และมีปัญหาช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการโกลาหลในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักได้นะครับตรงจุดนี้ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละท่านนะอาจารย์อาจจะบอกกล่าวไม่ได้ทั้งหมดนะฮะมีมุมประมาณนี้นะครับแต่นี่แหละนี่คือส่วนหนึ่งแหละของคำพยากรณ์นะครับใครที่อยากที่จะรู้ดวงนัดหมายอาจารย์ผู้บริการส่วนตัวนะมากกว่านี้นะฮะดูดวงบริการส่วนตัวก็สอบถามได้ที่ ไลน์ นะฮะ แอท ไซน์ horomaster นะฮะมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ